สำหรับสาวราศีตุลนะครับหรือผู้หญิงที่เกิดราศีตุลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ชอบความยุติธรรมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ใจคอกว้างขวางนะครับนะจิตใจเนี่ยโห แหมเป็นคนที่จิตใจกว้างนะแล้วก็เป็นคนที่มีเพื่อนมีฝูงเยอะนะครับจิตใจไม่คับแคบนะครับแล้วก็ มักจะนะชอบการสังสรรค์อยู่เป็นนิจนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะส่วนมากเนี่ยผู้หญิงที่เกิดราศีนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าดวงครอบครัวที่คุณเติบโตมาเนี่ยนะครับนะมักจะค่อนข้างจะมีปัญหากันนะหรือว่า มีปัญหาให้คุณเนี่ยหวาดกลัวในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เป็นอย่างมากเพราะว่าดวงชะตาของผู้หญิงราศีนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบ คาดนะคาดการหรือว่ามองการไกลนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแต่บางทีมันก็ดีมากเกินไปนะบางทีมันก็ทำให้เราเกิดวิตกกังวลได้นะครับ เขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยด้วยความเป็นคนที่ทรนงแล้วก็หยิ่งนะในศักดิ์ศรีของคุณเนี่ยนะมักจะทำให้เกิดเหตุเลิกลากับสามีนะครับเพราะว่าศักดิ์ศรีที่เกินขอบเขตแล้วก็มากจนเกินไปนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะหากไม่ปรับในเรื่องของทิฏฐิลงมาบ้างเนี่ยก็จะเข้ากับ ชีวิตคู่เนี่ยได้ยากนะครับหรือว่ามีดวงคู่แท้เนี่ยนะ ที่คิดว่าจะมอบรักปักใจเนี่ยนะอย่างเหนียวแน่นเนี่ยก็จะนะหามาได้ยากอีกเช่นกันนะครับ เขาบอกว่ากล่าวได้ว่าเนี่ยนะหากใครเนี่ยนะเป็นผู้หญิงราศีนี้นะผู้หญิงราศีตุลนะสาวราศีตุลเนี่ยนะครับนะอ่าเขาบอกว่าด้านอื่นๆเนี่ยดีหมดนะอ่าเหมาะกับดวงชีวิตและก็ดวงชะตาอยู่แล้วแต่ก็ด้านที่เรื่องของการหวาดกลัวและการเป็นห่วงเป็นใยอย่างมากเนี่ยก็จะเอ่อ ถือว่าเป็นข้อเสียในเรื่องของทิฏฐิหรือว่าการอาฆาตทางจิตทางใจเนี่ยนะครับอันนี้ต้อง ขอไว้สักนิดหนึ่งนะครับเส้นทางทางด้านการงานของผู้หญิงราศีนี้เนี่ยนะมีดวงที่จะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่า ทำงานอย่างอิสระนะครับได้รับการมอบหมายนะหรือว่าไว้วางใจเป็นอย่างมากสำหรับ เจ้านงเจ้านายเนี่ยนะครับถือว่าโอ้โหผู้หญิงราศีนี้นี่โอ้โห ไว้ใจได้นะครับหากทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยก็เกี่ยวกับโรงงานหรือว่าของหนักๆหรือว่าที่ดินเนี่ยจะดีเขาเรียกว่าจะดีมากๆนะครับ เรียกว่าได้เสริมเด่นดังดวงชะตาของคุณเลยก็ว่าได้นะครับนะบอกว่าเส้นทางของผู้หญิงราศีตุลเนี่ยนะครับหากเป็นนักแสดงหรือเป็นศิลปินนะครับเนี่ยเขาบอกว่าดวงความดังเนี่ยจะมาแรงนะครับนะเขาเรียกมาเร็วจบเร็วนะครับด้วยที่ว่าอารมณ์ของเราอีกเช่นเดิมนะครับนะมันก็จะพาให้เราเนี่ยเกิดปัญหาได้นะดังนั้นเนี่ยนะถ้าอะไรที่ว่ามันมันฮอตนะก็รีบตักนะครับนะอ่าเรียกว่าน้ำขึ้นก็ให้รีบตักนะครับเนื่องจากเป็นคนที่จริงใจและจริงจังนะครับนะจึงมีบ่อยครั้งที่มักจะเจอเจอปัญหาในหน้าที่การงานให้หนักอกหนักใจนะครับเพราะ คนริษยานะแต่ก็ไม่สามารถทำให้คุณเนี่ย และล้มล้มเหลวลงได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับคุณเองก็อย่าหวั่นใจนะครับหากคุณเนี่ยไม่มีไฟในเรื่องของอารมณ์มาเผาผลาญมากนะจนกลายเป็นสงครามอารมณ์ไปได้นะครับชายในฝันของหญิงราศีนี้เนี่ยเป็นชายที่มีกึ๋นดีมีใบปริญญานะค้ำประกันนะครับเขาเรียกว่าชอบคนเก่งนะครับ คุณจึงหันไปเหลียวมองเนื่องจากว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของหน้าตาและก็ศักดิ์ศรีเป็นสำคัญนะครับบางทีคุณไม่สามารถที่จะเลือกผู้ชายได้ดังดังในฝันนะหรือคู่แท้เนี่ยนะครับนะ จากคนแรกได้นะครับนะจึงกล่าวได้ว่าโดยส่วนมากแล้วคู่แท้นะครับของผู้หญิงราศีตุลเนี่ยคุณเองอาจจะเลือกแต่งงานนะครั้งที่สองขึ้นไปนะจึงจะเป็น ดวงคู่แท้สำหรับชีวิตของคุณนะครับยิ่งเป็นคนที่แต่งงานอยู่ร่วมกันนะเพราะว่าดวงเป็นไม้เหมือนกันเนี่ยเขาบอกโอ้โหจัดได้ว่านะจัดได้ว่าพีคนะครับแหมเขาเรียกว่าส่งเสริมเกื้อกูลกันไปนะสำหรับผู้หญิงราศีตุลเนี่ยหากสาวราศีตุลเนี่ยยังไม่วัยตกกระนะหรือยังมีความสดใสนะของหยาดน้ำค้างอยู่มากนะครับนะก็สามารถเล่นกับไฟอารมณ์ของชีวิตของคุณได้นะครับนะแต่หากเขี้ยวหลุดนะหรือลากลงเมื่อไหร่แล้วก็คุณต้องใช้ความเยือกเย็นนะมัดใจเขานะครับคนที่คุณรักเนี่ยด้วยความเข้าที่เหมือนกันนะครับนะเขาบอกว่าต้องให้มันแบบแหมฟิลเหมือนกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยอกหักสักครั้งเนี่ยก่อนที่คุณจะ ได้แต่งงแต่งงานนะเขาบอกว่าโอ้โหคุณเองเนี่ยนะชีวิตก็หลังจากนั้นก็คือจะดิบดีนะก็เรียกว่าจะ เป็น เป็นสาวหรือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบแหมเขาเรียกว่ากลมกล่อมแล้วกันก็เรียกว่าสุขุมนุ่มลึกว่ากันอย่างนั้นนะครับอ่าดวงชีวิตคู่แท้ของคุณเนี่ยนะจะได้แต่งงานเนี่ยนะได้ในครั้งแรกหรือว่ารักอย่างปักอกปักใจเนี่ยนะครับในช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด นะครับเขาบอกว่าช่วงนี้สาวราศีสุราศีตุลเนี่ยนะต้องตกอยู่ในภวังค์ของความรักที่หวานฉ่ำและอกหักแล้วก็แยกทางไปส่วนมากนะหรือเอ่อขอตัวนะไปชั่วคราวนะครับ <laughs> เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะ โดนแย่งไปโดนแย่งคู่แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะ ชีวิตของคุณก็จะดีชีวิตรักของคุณก็จะดีหลังยี่สิบเจ็ดไปเนี่ยเขาเรียกว่าความรักเนี่ยเริ่มกลมกล่อมนะครับเขาบอกว่าอักษรนะของคู่ครองที่เสริมดวงของคุณเนี่ยนะ เป็นอย่างมากเนี่ยเขาบอกว่า เป็นตัว บอแหวนปอปากอไก่ถอถุงนอนเนนชอช้างสอเสือนำหน้าหรือว่าผสมนะครับนะเขาบอกว่าชีวิตคู่เนี่ยไม่อมทุกข์แน่นอนนะครับอ่ะตามนั้นนะครับยังไงก็ขอบคุณที่นะแวะเวียนมารับฟังนะครับสำหรับสาวราศีตุลทุกท่านนะครับขอบคุณจากใจครับผม